สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดมินกลับมาอยู่ที่ Bern แล้วนะคะ ก็ หลังจากที่ไปออกบูธมานะคะ ก็มีหลายคนมาถามว่าแอดมินหน้าตาเป็นยังไง ถ้างั้นต่อไปนี้ก็หลังจากที่เราไลฟ์กันแล้วก็ จะเห็นหน้าตาของแอดมินนะคะ เพราะว่า มีคนมาหาที่บูธก็จะมีคนถามตลอดเลยว่า แอดมินเพจนี้หน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ วันนี้มาโชว์หน้าให้ดูเป็นครั้งแรกเลย เพราะว่าปกติคนก็จะถามกันว่าแอดมินหน้าตาเป็นยังไง ก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้กลับมาที่ Bern แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวาน เราไปเที่ยวกันที่อัมสเตอร์ดัมใช่ไหมคะ แล้วก็ เมื่อคืนแอดมินกลับมาถึงที่นี่ประมาณ 1:30นะคะ แล้ววันนี้ ก็พาลูกค้าเที่ยวแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ Bern นะคะ แล้วก็พาลูกค้าเที่ยวแล้วก็ไปส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปช้อปปิ้งนะคะ ก็ ไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ เฮ้ยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยละ คือหลังจากเมื่อวานที่เราไปเที่ยว ทุ่งดอกทิวลิปกันมานะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคิวพาไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็ติดตามกันได้ วันนี้อากาศดีมากนะคะ วันนี้อากาศ 16 องศาค่ะ เนี่ยค่ะ แดดดีมาก ก็เห็นหน้าแอดมินกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะไปชม เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวที่สวนกุหลาบดีกว่า ก็ถ้างั้นเดี๋ยวดูภาพวิวข้างๆกันเลยนะคะ ก็หลังจากที่เห็นหน้าแอดมินกันแล้วก็จะได้รู้ว่าแอดมินคนไหน เพราะว่า ตอนที่ไปจัดงานบูธที่งานไทยเที่ยวไทย มีหลายคนมาแล้วก็มาถามว่าแอดมินหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็ได้เห็นหน้ากันแล้วนะคะ <laughs> ว่าแอดมินหน้าตาเป็นอย่างนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ก็ เป็นทั้งคนนำเที่ยวแล้วก็เป็นแอดมินเพจสวิตทัวร์ by เตด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเจอมาเที่ยวสวิต ก็มาทักทายกันได้นะคะ เพราะว่า ถ้าคนที่เคยมา Bern อ่ะ บ้านแอดมินจะอยู่เลยจาก สวนกุหลาบประมาณ3ป้ายนะคะ ก็ คืออยู่ไม่ไกลมากค่ะ แล้วที่เมืองไทยเป็นไงบ้างคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มีคนมาทักคนนี้คุ้นๆนะเนี่ย ก็ เมื่อคืนนี้รถไฟ delay ด้วยนะคะ หลังจากที่มา จากอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมคะ นั่งรถไฟประมาณ ขึ้นรถไฟตั้งแต่ 4:30นะคะ มาถึงที่ Bern ประมาณ 1:20นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิทธิเดชก็เป็นเพื่อนแอดมินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไกด์ที่หล่อและเก่งมาก <laughs> ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ก็หลังจากนี้ไปหลังจากนี้ก็ ถ้าตอนที่ไลฟ์ก็จะโชว์หน้าให้ดูแล้วกัน เพราะว่า มีแต่คนถามว่า ได้ยินเสียงกันมาตั้งหลายปี แต่ไม่เคย เห็นหน้าแอดมินเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้เห็นหน้าตาแล้วนะคะ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าดอกไม้บานหรือยัง เดี๋ยวเราไปชมอีกด้านหนึ่งกันนะคะ นี่ค่ะดอกไม้บานแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้เมื่อคืนนี้มา จากอัมสเตอร์ดัมเมื่อวาน 20 องศานะคะ แต่ว่า มาถึงที่สวิต 9 องศาแล้วก็ ตอนเมื่อคืนฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คืออากาศดีมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวสวนกุหลาบแล้วกันเนาะ เพราะว่า <laughs> เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อย เพราะเมื่อคืนกลับมาปุ๊บ สวัสดีค่ะ คุณอลิซาเบธค่ะ ก็เมื่อคืนกลับมาปุ๊บ คุณแม่ไปรับที่สถานีใช่ไหมคะ แล้วก็ไปส่งลูกค้า แล้วก็กลับมาบ้านกลับมานอน แล้วก็ เมื่อเช้าก็ตื่นสาย แล้ววันนี้ก็ ที่บ้านไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่อยู่บ้านแค่ไม่กี่วันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวันไฟเดย์ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ได้เห็นหน้าแอดมินกันแล้วเป็นยังไง เสียงกับหน้าตา ต่างกันไหมอะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจน สวัสดีค่ะ คุณลิง ตอนนี้กำลังจะเดินไป ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนกุหลาบค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นที่สวิตปกติเวลาเราข้ามถนนเขาก็จะต้องหยุดให้เราข้ามนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่หยุดให้เราข้ามเนี่ย เขาก็จะโดนปรับนะคะ ปรับประมาณ เริ่มต้นที่200นะคะ ก็ใครมาสวิตแล้วก็ ดูกันได้ว่า ถ้าใครแบบว่าเขาไม่จอดเนี่ยเราถ่ายรูปแล้วส่งไปได้เลยนะคะ เราจะได้ส่งไปให้ตำรวจได้เลยแล้วเขาจะโดนปรับค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคิวพาลูกค้าไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วเราก็ จะได้ ไปเที่ยวเมืองใกล้ๆเมืองโคม่านะคะ ก็คือแอบบอกว่าแอดมินไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะคะเมืองนี้ ปกติไปแต่เมืองโคม่าแล้วก็ พาเที่ยว ปกติฝรั่งเศสเราก็จะไปปารีสกันเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ไปชายแดน หรือว่าเมืองเล็กๆของฝรั่งเศสกันเท่าไหร่ค่ะ <laughs> อ๋อสวัสดีค่ะ คุณวัฒนาดีสวัสดีค่ะ คุณ เอาพินนะถ้าอ่านชื่อไม่ออกต้องขออภัยอ่านชื่อไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีคนถามว่ากำลังจะไปไหนกำลังจะไปช้อปปิ้งนะคะ ไปไม่ไกลค่ะอยู่ ใช่ค่ะ อากาศดีมากค่ะน่าปั่นจักรยานมากเพราะว่า เมื่อวานน่ะที่แอดมินพาไป เที่ยวที่ ทุ่งดอก ลืมเลยค่ะเดินมาจน <laughs> ทุ่งดอกทิวลิปจักรยานน่าปั่นมากนะคะ แต่ว่ามีเวลาน้อยมีเวลาไปทุ่งเดินทุ่งทิวลิปแค่3 ชั่วโมงอะเสียดายมากเลยค่ะไม่งั้นอะ จะไปปั่นจักรยาน ชมดอกทิวลิปกันได้เลย ใครมาอัมสเตอร์ดัมแนะนำให้ไปเช่าจักรยานขี่นะคะ เพราะว่า 24 ชั่วโมงก็แค่ราคาเริ่มต้นที่ 15 ยูโรนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเรา ใช้จักรยานรุ่นไหน ถ้าไม่ได้เลือกจักรยานหรูมากก็ ไม่แพงค่ะ เขาเป็นเช่าแบบ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงนะคะ 36 ชั่วโมงแล้วแต่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเมย่านะคะ ใช่ค่ะ อากาศดีมากวันนี้ อากาศ 16 องศาค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็พาไปดูวิวตรงเมือง Bern นะคะ ปกติที่แอดมินชอบไปก็จะเป็นวิวสวนกุหลาบค่ะ แล้วก็มาเจอหน้าแอดมินกันต่อนะคะ แล้วก็เราจะเล่าต่อก็คือ เมื่อวานนี้ที่ไปอัมสเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็ เราไปเช็คอินใช่ไหม อันนี้มันจะไม่ได้เป็น hotel ซะทีเดียวนะคะ มันจะเป็น ห้องนอนแบบ2คน แต่ว่า จะมี ห้องน้ำใช้ห้องน้ำรวมกัน เพราะฉะนั้นการต่อคิวมันก็จะแบบว่า ชั้นหนึ่งมี5ห้องนอนนะคะ ห้องละ2คนก็คือตกประมาณ10ท่านใช่ไหมคะ แล้ว10ท่านก็ จะพาไป ปกติจะต่อคิวใช่ไหมคะ คือการต่อคิวของฝรั่งเวลาเขารอคิวอะเขาจะไม่แบบว่าเสียงดังโวยวายเขาก็จะทำเป็นแบบว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ดูว่าประตูล็อกหรือเปล่า เขาก็จะมาดันว่าแบบ มีคนเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า คนก็อัธยาศัยดีค่ะ อากาศดีเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าเป็น hotel ปกติที่ในยุโรปจะไม่ค่อยมีลิฟต์นะคะ ก็คือต้องยกกระเป๋าเอง จะลำบากนิดนึง แต่ว่า ก็ดีตรงที่ราคาไม่แพงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวันไฟเดย์ใช่ค่ะ มีคนถามเยอะมากตั้งแต่แอดมินไปออกบูธว่าแอดมินหน้าตาเป็นยังไง ก็เลยเปิดเผยหน้าตาให้ดูกันเลยว่าแอดมินหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เผื่อเวลาเจอกันก็มาทักกันได้นะคะ ค่ะ ก็แล้วก็เจออันนึงคือที่จะเล่าจะแชร์ให้ฟังก็คือ ตรงหน้าโรงแรมเขามีคนทะเลาะกัน และแอดมินก็ ห้องที่แอดมินพักอะมันจะอยู่ตรง สวัสดีค่ะ คุณรัชกร อยู่ตรงที่เขาทะเลาะกันพอดีเลยค่ะ แอดมินก็แอบดูตามภาษาไทยมุง เราก็จะแอบดูเพราะเราก็จะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอสักพัก มันก็จะมีคนที่แบบเขาโดนท้าต่อยอย่างเงี้ยเขาก็โทรเรียกตำรวจนะคะ โทรเรียกตำรวจมาแล้วสุดท้ายตำรวจมาภายใน5นาทีแล้วเขาก็ ล็อก พาคนนั้นไปที่สถานีตำรวจเลย ก็คือจบเรื่องด้วยการไม่มีเรื่องกันนะคะ เพราะว่าตำรวจมาเคลียร์เรียบร้อยเลยค่ะ ตำรวจมาเร็วมาก เพราะว่าปกติคนยุโรปเวลาเขา มีเรื่องกันเขาจะไม่นิยมแบบ ใช้กำลังอะค่ะ เขาจะนิยมแบบว่าโทรแจ้งตำรวจดีกว่า จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหากันตอนหลังค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ จะพาไปที่ Rosengarten นะคะ ก็ ตอนขาไปเราจะเดินไปแต่ขากลับเดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า รถเมล์สวิตเป็นยังไงเนี่ยค่ะ รถเมล์เป็นอย่างนี้นะ แล้วเราจะพาไปดูว่ากดตั๋วทำยังไง แล้วก็รถเมล์เป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ตอนนี้ก็คือไลฟ์มาประมาณ เกือบ2 ปีแล้วเนาะที่เราคุยกันมาแล้วก็คุยแบบไม่เห็นหน้าไม่มีใครเคยเห็นหน้าเลย ปกติทุกคนก็จะเห็นแต่ได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว เดี๋ยวอันนี้ข้ามถนนกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแบบว่าอยากขับให้พาไปเที่ยวที่ไหนก็แนะนำมาได้นะคะว่าอยากไปเที่ยวที่ไหน แต่ว่าช่วงนี้แอดมินก็ลูกค้าเยอะ ถ้าหายไปบางวันก็คือ พาลูกค้าไปเที่ยวอยู่ เพราะบางทีก็อย่างที่เคยเรียนบอกนะคะ ว่าถ้าเป็นลูกค้าแบบว่าสวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลเยอะค่ะ บางทีเขาก็มีเด็ก เราก็ต้องดูแล ลูกให้ลูกค้าด้วยค่ะ คือเป็นทั้งเป็นไกด์เป็นพี่เลี้ยง เป็นคนนำเที่ยว ลูกค้ามีปัญหาก็ต้องพร้อมช่วยเหลือลูกค้าตลอดนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ใช่ค่ะ บ้านน่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะคะ ให้ดูวิวแล้วกันนะ เพราะว่าเห็นหน้าแอดมินกันแล้วก็จะได้ เดี๋ยวจะเบื่อขี้หน้าแอดมินซะก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวเราให้ดูวิวตามสองข้างทางที่เราเดินไปแล้วกันค่ะ เสาไฟไม่มีนะคะเนี่ยค่ะ มีแต่เสาไฟแบบว่า อันนี้แถวบ้านแอดมินนะคะ ก็จะมีแต่เสาไฟแบบว่า เสาไฟแบบเขาเรียกว่าเสาไฟสาธารณะค่ะ แต่ว่าเสาไฟที่เป็นแบบว่า ให้ไฟจากทางบ้านเราหรือมีสายไฟไม่มีนะคะ เขาทำลงดินหมดเลยค่ะ ที่สวิตเขาทำไว้ด้านล่างหมดเลย เพราะฉะนั้นสะอาดน่าอยู่ค่ะ แต่ว่าปกติเวลาที่เขาสร้างบ้านใหม่นี้เขาก็จะเอาพวก วัสดุ ไฟฟ้าอะไรเงี้ยลงใต้ดินนะคะ เพื่อจะทำให้มันไม่บดบังทัศนียภาพของ ทั้งหมด ถ้าเกิดเรามาในประเทศยุโรปส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่ามีสายไฟหรือเสาไฟตั้งสูงๆเหมือนที่ในประเทศไทยมีอะค่ะ ที่นี่ไม่มีค่ะ ตั้งแต่แอดมินมาก็ไม่เคยเห็นเลย ใช่ค่ะ คุณรอนไฟเดย์สะอาดน่าอยู่ แล้วก็คนที่นี่อ๋อแอดมินแอบลืมบอกอีกอย่างหนึ่งแอดมินอ่านมา จากในหนังสือแล้วก็ถามพ่อมาด้วยก็คือ ส่วนใหญ่เวลาก่อนที่จะมาเป็นไกด์เราก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับคนสวิสทั้งหมด ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็ถามคุณพ่อด้วยว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ที่นี่ อาชญากรรมส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนใหญ่คนที่จับได้ จะไม่ใช่ตำรวจนะคะ ก็คือจะเป็นประชาชนของที่นี่ เขาจะเป็นฉายาเขาคือประชาชน ทุกคนในประเทศนี้มันเป็นประเทศของตำรวจ ความหมายตอนแรกที่แอดมินได้ยินก็คืออะไรประเทศของตำรวจ เราไม่เคยเข้าใจความหมายนี้มาก่อน ก็คือความหมายของประเทศของตำรวจก็คือว่า อ๋อ คุณรัชกรถามมาว่าอากาศกี่องศา ตอนนี้ 16 องศานะคะ เนี่ยค่ะแดดดีมาก ประเทศของตำรวจก็หมายถึงว่า ประชาชนทุกคน ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลบ้านเมือง อย่างเช่นแบบ สมมติว่าเจอคนจอดรถ ในที่ที่ห้ามจอด ถ้าคนที่เห็นเขาก็จะเดินมาบอกเราว่า นี่ยูจอดไม่ได้นะอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะที่จอดเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะแบบจอดไม่ได้นะ ถ้าคุณจอดไม่ได้เขาก็มาว่าเราเสร็จเราก็เกิดการโมโหอะไรอย่างนี้ หรือไม่บางคนก็ไม่เดินมาบอกเรา แต่ว่าเขาโทรไปบอกตำรวจแทน เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่นานตำรวจก็จะมาแล้วก็ปรับ ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะคนสวิตเป็นอย่างนี้แล้วก็หรือว่าในกรณีที่ เราจอดรถไว้แล้วรถเราโดนชนใช่ไหมคะ ที่นี่จะ มีใบติดสองครั้งคือครั้งแรกคือผมชนรถคุณบ้านผมอยู่ที่นู่นที่นี่อธิบายไป หลังจากนั้นใบที่สอง ผมอยู่แถวนี้บ้านผมแบบเนี่ยค่ะบ้านเป็นตึกอย่างเงี้ยเห็นเมื่อวานรถคุณถูกชน เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้ผมไปเป็นพยานติดต่อที่นี่ที่นี่ตึ๊ดๆประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นที่สวิต เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่า <laughs> จะมีใครมา ทำอะไรเราได้ เพราะว่าปกติเวลามีอะไรแปลกๆ คนสวิตเขาก็จะสอดส่องดูแลแบบเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะคุณเจ <laughs> กำลังเดินไปสวนกุหลาบนะคะ ก็คือ Rosengarten นะคะกำลังจะไปชมวิวมุมสูงของ Bern นะคะ ก็คือปกติเวลามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเช่นจอดรถอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่คนสวิสจะโทรไปแจ้งตำรวจว่า นี่ you ฉันเจอคนจอดรถผิดที่จอดอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะโทรไป แล้วตำรวจก็ รีบมาเคลมทันที <laughs> ใช่ค่ะ ก็คือเขาบอกว่าเขาก็เลยได้ฉายาว่าเป็นประเทศตำรวจ คือทุกคนเป็นตำรวจ ไม่ใช่คนที่เป็นตำรวจอาชีพนะคะ ก็คือประชาชนทุกคนจะช่วยกัน เป็นหูเป็นตาและดูแลบ้านเมืองของเขาให้อยู่ปกติเนี่ยค่ะ ขับรถก็ที่นี่ห้ามแซงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ ยานิคุณชายานิเหรอคะ ถ้าอ่านไม่ถูกต้องขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอาย เนี่ยค่ะที่นี่ รถห้ามแซง ถ้าแซงโดนปรับนะคะ เขาก็จะขับเรียงกันแบบนี้ ซึ่งมันเป็นปกติ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาขับรถที่นี่ ไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุค่ะ ปลอดภัยแน่นอน เพราะที่นี่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยมี อุบัติเหตุอาชญากรรมอยู่แล้ว ข่าวทุกวันที่ออกมาในตามหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นข่าวแบบ ข่าวเศรษฐกิจข่าวการเมือง ข่าวอะไรที่ไม่เกี่ยวกับอาชญากรรมเลยค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ คุณจิยานี <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนเย็นคือที่นี่ทำงาน8โมงนะคะ เลิกงาน5โมงเย็น เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่แอดมินยืนอยู่ประมาณ5โมงกว่าๆนะคะ คนก็จะกลับบ้านกันแล้วบ้านแอดมินอยู่โอเซนมูดิเกน โอเซนมูดิเกนอยู่ที่ไหนมีคนถาม ก็คืออยู่ที่ เป็น จังหวัดเล็กๆในเมือง Bern นะคะ ก็คือห่างจาก Bern บ้านแอดมินห่างจาก Bern ประมาณ 5 กิโลนะคะ ถ้านั่งรถเมล์ก็10 นาทีค่ะ ก็เหมือนถ้าแบบใครอยากรู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับสวิตเซอร์แลนด์อันเนี้ยถามได้เลยนะคะแอดมินแบบยินดีตอบทุกคำถามแต่ว่า ถ้าบางอันที่ถามลึกเกินไปบางอันแอดมินก็ไม่รู้จริงๆนะคะ <laughs> ก็จะบอกตรงๆว่าไม่รู้แต่ถ้า อันไหนที่พอจะทราบก็จะพอช่วย หาข้อมูลให้นะคะ เนี่ยค่ะ ซึ่งคนที่นี่เขาจะมี คนสวิตจะมีเชื้อสาย ที่แบบมีความแข็งตรงมาก ถ้าเกิดว่าคนสวิตที่เป็นฝั่งที่พูดภาษาเยอรมัน ถ้าเขาเป็นตำรวจ เขาจะเป็นตำรวจที่ตรงมากนะคะ แต่ถ้าฝั่ง มันจะมีฝั่งที่พูดฝรั่งเศสใช่ไหมคะ แล้วก็พูดอิตาลี ถ้าฝั่งนั้นน่ะ เขาจะเป็นมีเชื้อสายลาตินนะคะ ก็คือผมดำ เขาก็จะไม่ค่อยเข้ม ถ้าคนเชื้อสายฝั่งที่ผมทองอะค่ะ เพราะฉะนั้น อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณ พลัดหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าอ่านผิด ก็บ้านแอดมินอยู่จากห่างจากรัฐสภาเหรอคะ ก็ อยู่ไกลเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเดินก็ประมาณ 5 กิโลค่ะ ถ้าขึ้นรถเมล์ก็ 10 นาที แต่ว่าก็ยังอยู่เขตโซนเมืองอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เขากำลังกลับบ้านกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะรถติดมาก แต่ที่นี่จะไม่เหมือนที่เมืองไทยก็คือรถจะติดเป็นเวลา ก็คือเวลา office hour ก็ช่วง6 โมง 7 โมงรถจะติดมากค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็น5 โมง 6 โมงนะคะ แล้วนอกนั้นก็รถไม่ติดค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพาผมเข้าไปดูตรงแถวบ้านแอดมินพอเลยมาประมาณ2ป้ายรถเมล์เขาจะเป็น เดี๋ยวขอข้ามรถข้ามถนนก่อนนะคะ เลยผ่านจากบ้านแอดมินแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบว่า สุสานนะคะ สุสานของที่นี่ ปกติแอดมินต้องมาว่าแอดมินเป็นคนกลัวผีมาก <laughs> กลัวผีสุดๆเลย แต่ว่า พอหลังจากที่บ้านมาอยู่ใกล้สุสานค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ข้างในเป็นสุสาน พอเข้าไปด้านในก็ ไม่น่ากลัวนะคะ จริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมเข้าไปดูกันไหม ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวแอดมินพาเข้าไปดู จริงๆอ่ะบอกจริงๆนะว่าแอดมินไม่เคยเดินผ่านเลยนะ ผ่านก็ผ่านรอบนอกค่ะ เนี่ยค่ะมีคนอยู่น่ากลัวเป็น คือในความเป็นจริงอ่ะ ของเราเราติดภาพผีไทยใช่ไหมว่ามันน่ากลัว <laughs> ที่นี่ สวนอะเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บศพอ่ะเขาจะเป็นสวนสาธารณะด้วยเนี่ยค่ะ ขี่จักรยานได้แต่ห้าม นำสุนัขมาเดินเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นพื้นที่แบบร่มรื่นน่าอยู่มาก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไปอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนถ้าใครเอาศพมาฝังที่นี่ต้องเสียเงินเช่าที่นะคะ และเทียบกับคนจีนก็จะเหมือนเป็นฮงซุยอะค่ะ คือต้องเสียค่าเช่าเป็นรายปีอะค่ะ เนี่ยค่ะ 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 จริงๆแอดมินว่าก็ไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ เขาทำแบบปลูกดอกไม้ มีชื่อ มีแบบ มีรูปอะไรอย่างเงี้ย ดูดีมาก เนี่ยค่ะ แอดมินก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีร่มรื่นเมื่อก่อนนะแอดมินจะมาว่าเมื่อก่อนตอนมาอยู่แถวนี้แรกๆ เคยเจอเหมือนกันนะคะ คือเดินผ่านแล้วแบบเห็นนะ เราไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือว่าเรากลัว เราก็เลยเห็นเนี่ยค่ะ แต่พอเข้ามาจริงๆอ่ะ มันร่มรื่นแบบ สงบอะค่ะ มันไม่ดูน่ากลัวเลย เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสุสานหมดเลย ซึ่งดูแลโดยรัฐบาลสวิต แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเขต แถวหมู่บ้านแอดมินค่ะ เขาก็ดูแลกัน สวัสดีค่ะคุณชานนท์สวัสดีค่ะคุณแอนนี่ กลางคืนแอดมินก็ไม่กล้ามาเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่นี่ที่ Bern เขานับถือแคทอลิกนะคะ แคทอลิก ที่สวิตจะมีสองอันศาสนาจะมีฝั่งที่นับถือโปรเตสแตนต์แล้วก็แคทอลิกโปรเตสแตนต์ถ้าคนไม่รู้จักก็คือคริสเตียนนั่นแหละค่ะ ที่เมืองไทยเขานับถือกัน เนี่ยค่ะ แต่แอดมินว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยกลัวผีนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเขารู้สึกว่า พอคนตายแล้วอ่ะความเชื่อของศาสนาคริสต์เขาเชื่อว่าจะกลับไปสู่พระเจ้าแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยไปดีอ่ะ เขาไม่ค่อยเชื่อเหมือนเราที่แบบว่า หลังจากที่ตายแล้วจะกลับมาหาญาติอะไรเงี้ย เพราะว่าถามพ่อที่คุณปู่ตายไปเขาก็บอกว่าไม่ได้มาหานะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากแอดมินยังแบบเลยว่าบรรยากาศดีมาก ค่าเช่าอันนี้ก็แพงนะคะ เนี่ยค่ะ คิดเป็นตารางเมตรว่าใหญ่แค่ไหน เนี่ยค่ะ แล้วก็คนที่จ่ายค่าเช่าคนนี้ก็อาจจะแพงหน่อยว่าคนนี้กว้างกว่า ส่วนคนนี้เล็กกว่า คนที่เล็กกว่านี่คือ เขาแบบว่าเขาเอากระดูกไปเผานะคะ แล้วก็ เอาร่างไปเผาแล้วก็เหลือแต่กระดูกก็เลยทำให้มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม นิดนึงอะค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณเจ อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ ที่แนะนำให้แอดมิน ซื้ออุปกรณ์ให้ทำให้ภาพไม่สั่นใช่ค่ะแอดมินเดินด้วยมันก็เลยภาพสั่นไหวถ้าแบบนี้ แต่แอดมินจะหยุดให้ดูนะคะ ก็คืออาจจะทำให้ทุกคนทำรำคาญนิดนึงต้องขออภัยแอดมินเป็นคนเดินแล้วแบบไม่ค่อยอยู่เฉยอะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเขาเผาเขาฝังลงไปทางล่างเลย ก็เลยทำให้แบบพื้นที่ในการ เช่าก็น่าจะแพงกว่านะคะ อันนี้เล็กกว่า โอ้ย <laughs> คุณชานนท์มีแซวแอดมินเห็นใจแบบไม่ดีนะคะโกหกแอดมินอันนี้ไม่ดีนะคะ <laughs> ไม่มีค่ะ ปกติตึกนี้จะมีคนดูแลอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ มีคนดูแลเฝ้าเป็นทุกวันแล้วเขาก็แบบมาตัดต้นไม้มาตัดหญ้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีร้านขายดอกไม้ คนก็จะมาเยี่ยมก็จะแบบไปซื้อดอกไม้ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นมีร้านขายดอกไม้อยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พามาดูสุสานของศาสนาคริสต์นะคะ ว่าน่ากลัวเหมือนเมืองไทยหรือเปล่าค่ะ เนี่ยค่ะ แอดมินว่าเขาทำสวยดีนะคะ คือเมื่อก่อนที่เราจะกำลังที่เราจะไปสวนกุหลาบ อันนี้เมื่อก่อนเขาก็เคยเป็นสุสานมาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากที่คนหมายถึงว่าพอคนมีแออัดมากเกินไปเขาก็ย้ายจากตรงนั้นมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พอหลังจากถ้ามันเต็มเขาก็จะย้ายไปเรื่อยๆค่ะ ย้ายไปในพื้นที่ที่ใหญ่กว่า <laughs> สวัสดีค่ะ อ๋อ อิจฉาแอดมิน ใช่ค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ อากาศ 16 องศา แล้วก็ แดดร้อนเหมือนกันนะคะ คือ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณเอ๋ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะก็กำลังเดินไปที่ สวนกุหลาบนะคะวันนี้เราจะไปดูว่าปีที่แล้วเขาบอกว่ามันมีดอก แอดมินไม่แน่ใจนะคะว่ามันดอกอะไรแต่ว่า เขา แอดมินเจอคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเหมือนดอกซากุระแต่แอดมินไม่รู้เหมือนกันว่าปีนี้มันจะออกหรือยังเพราะว่าตอนที่แอดมิน ไปเมื่อครั้งก่อนมันยังไม่มีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ อาโอมินิ <laughs> บ่อหมีไม่ได้ย้ายนะคะปกติบ่อหมีก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ว่ามันมีบางช่วงที่หมีไปพักร้อนนะคะ ปกติเนี่ยค่ะข้างหลังก็เป็นสุสานเหมือนกัน ปกติแอดมินพาลูกค้าไปบางทีก็เนี่ยค่ะร้านดอกไม้ที่แอดมินบอก <laughs> ก็บ่อหมีปกติอยู่ตรงนั้นตลอดนะคะเพราะว่าที่บ่อหมีบางทีหน้าร้อนมากๆเขาก็หมีเครียดเขาก็จะเอาหมีไปเข้าป่าไปพักร้อนนะคะ โอ้ยคุณอลิซาเบธ มีกลัวแบตหมดด้วย <laughs> อันนี้คือปัญหาโลกแตกค่ะปกติเดินเดินไปสักพักแบตก็จะหมดนะคะ ค่ะ <laughs> แต่ว่ายังไงเดี๋ยวแอดมินก็จะไลฟ์ชมทุกวันนะคะจะได้แบบเห็นหน้ากันดูกันทุกวันเลย ก็ต้อง คือบางทีแอดมินก็เลยเมากับลูกค้าว่า มันแล้วแต่ดวงด้วยนะคะบางทีเราก็รู้สึกว่าเราต้องเจอ เราเจอหมีบ้างไม่เจอหมีบ้าง <laughs> ก็ ปีที่แล้วรู้สึกว่าหมีจะไป พักร้อนในป่าทั้ง3 เดือนเลยอะค่ะคือแอดมินพาลูกค้าไป ก็ไม่เจอเลยอะจนถึงประมาณเดือนกลับมาอีกทีกันยาเลยอะก็เลยทำให้แบบโอ๊ยลูกค้าลูกของลูกค้าเขาก็เสียดายมากที่เขามาแล้วเขาไม่ได้เจอ เฮ้ย ก็เลยอดเลย <laughs> เหมือนแบบว่ามันบางทีเขาก็น่าจะมีตารางให้เช็คออนไลน์เนาะว่า ไปหมีอยู่ไม่อยู่อะไรเงี้ย <laughs> แอดมินก็เลยแบบไม่อยากคาดเดาอะค่ะว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ ก็เดี๋ยว ไลฟ์ให้ชมอีกสักพักนะคะพอไปถึงสวนกุหลาบปุ๊บ ดูสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะรีบกลับมาซื้อของ เพราะว่า ร้านปิดประมาณ 6:30 อะค่ะ <laughs> แต่แอดมินต้องรีบกลับมาไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันค่ะ <laughs> ตอนนี้แอดมินไม่ได้อยู่แถวบ่อหมี่นะคะแอดมินอยู่แถวบ้านนะคะกำลังเดินไปสวนกุหลาบไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะตอนนี้ ที่พาเข้าไปดูเมื่อกี้จะเป็นสุสานแถวบ้านแอดมินค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าวันไหนผ่านไปที่บ่อหมี่เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ <laughs> อันนี้คือกำลังเดินไป สวนกุหลาบค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแอดมินขอรีบเดินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าถึงสวนกุหลาบเมื่อไหร่แอดมินจะไลฟ์ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เจอกันที่สวนกุหลาบนะคะ อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปพูดไปมีหวัง วันนี้กับแอดมินกลับมาไม่ทัน6:30อดซื้อของแน่เลยแง่ๆ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวอีกสักประมาณ น่าจะ15 นาทีนะคะ เจอกันอีกทีค่ะ